ความเดิมตอนที่แล้ว ระหว่างการทดสอบเพื่อเลื่อนขั้นเป็นศิษย์ชั้นในของนิกายมังกรฟ้า ฉู่เฟิงได้เผชิญหน้าและเข้าต่อสู้กับสัตว์อสูรร้ายโดยลำพัง ส่วนทางด้านเหล่าผู้อาวุโส ก็รู้สึกผิดที่เป็นสาเหตุทำให้สัตว์อสูรหลุดออกมา จึงได้เร่งรีบมาที่จุดเกิดเหตุ แต่ก็ไม่ทันการ สัตว์อสูรทั้งหมดถูกกำจัดหมดแล้ว หลังจากจบการทดสอบ ฉู่เฟิงได้กลับไปเรียนรู้วิชาสามอสนีบาต และเพื่อที่จะปกปิดตัวตนของเขาเอง เขาจึงเข้าไปเรียนรู้วิชาฝ่ามือมายาเพิ่มจากหอวรยุทธ์ แต่ทว่าร่องรอยในการฝึกทำให้ท่านผู้อาวุโสเริ่มสงสัยในตัวเขา เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ฉู่เฟิงจะปกปิดตัวตนและพลังของเขาไว้ได้หรือไม่ โปรดรับชมต่อได้เลยครับ
ตัดภาพมาที่บ้านพักของฉู่เฟิง ขณะที่กำลังฝึกฝนเคล็ดวิชาอยู่นั้น
เอาละหลังจากที่ข้าพัฒนาขึ้นมาแล้ว สมุนไพรวิญญาณต้นเดียว ก็ไม่สามารถเพียงพอต่อการพัฒนาของข้าอีกต่อไป ข้าจะต้องส่งมันคืนให้กับฉูเย่ เผื่อว่านางจำเป็นจะต้องใช้
นิกายมังกรฟ้า
ที่นี่จะมีคนเยอะเกินไปแล้ว ฉูเย่อยู่ที่ไหนกันนะ อะ เฮ้ ไอ้เจ้าบ้านี่ เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ ไม่เคยมีใครสอนมารยาทให้กับเจ้าบ้างเลยหรือ ถ้าหากไม่มี ข้าผู้นี้จะสั่งสอนแทนให้เอง หยุดนะ เจ้าไม่ละอายใจบ้างหรือ เป็นถึงสมาชิกของกลุ่มพันธมิตร แต่กลับมาทำร้ายผู้ที่อ่อนแอกว่า ชิ เฮ้อ ถ้าเจ้ามีเวลาว่างมากพอที่จะมาเดินเล่นแบบนี้ แล้วล่ะก็สู้เอาเวลาไปเตรียมตัวสำหรับการล่าสมุนไพรวิญญาณไม่ดีกว่าหรือ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ ข้าขอขอบคุณที่ท่านช่วยข้าเอาไว้ ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน เจ้าคงเป็นผู้มาใหม่สินะ ข้าชูเฟิ่งเพิ่งได้เข้าชั้นในของนิกายเมื่อการทดสอบครั้งก่อนนี้ ข้าขออภัยที่ถาม แต่ว่ากลุ่มพันธมิตรที่ท่านพูดถึงเมื่อครู่ คือสิ่งใดอย่างนั้นหรือ คือมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนไปสักหน่อย แต่เดี๋ยวข้าจะค่อยๆเล่าให้เจ้าฟังแล้วกัน ต้องเริ่มจากก่อนที่จะเป็นพันธมิตรพวกเราได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มๆ ที่รวมตัวกันก็เพื่อการตามล่าสมุนไพรวิญญาณ แต่ก็มีบางกลุ่มที่อยากจะแข็งแกร่ง และได้เปรียบกลุ่มอื่นอยู่ จึงได้ทำการรับสมาชิกเพิ่ม พวกเขาเริ่มต้นด้วยการมีสมาชิกเพียงไม่กี่คน แต่กลับสามารถเติบโตขึ้นจนมีสมาชิกหลายพันคนได้ในระยะเวลาอันสั้น ตัวอย่างก็เช่น พันธมิตรโลกาและพันธมิตรกระบี่ สมาชิกระดับสูงของทั้งสองกลุ่มพันธมิตรนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้แข็งแกร่ง ผู้ก่อตั้งของทั้งสองพันธมิตรต่างก็เป็นศิษย์หลักของนิกายมังกรฟ้า สำหรับศิษย์ชั้นนอก พวกเขามักจะต้องออกไปล่าสัตว์ หรือตามหาสมุนไพรเองที่ภูเขาหลิวเหยา และเมื่อเจ้าเข้าร่วมพันธมิตร ผลประโยชน์ส่วนหนึ่งของเจ้าก็จะถูกกลุ่มพันธมิตรยึดไป แต่พันธมิตรเองก็จะตอบแทนคืนให้กับตัวของสมาชิกทุกคนด้วย บางครั้งก็มีการตอบแทนเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน สมาชิกจะได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร พันธมิตรเองก็จะได้รับความแข็งแกร่งของสมาชิก เป็นสถานะได้ผลประโยชน์ทั้งคู่ และถึงแม้ว่าสมาชิกจะออกจากนิกายมังกรฟ้าไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังจะได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรอยู่เช่นเดิม การแข่งขันระหว่างกลุ่มพันธมิตรทำให้นิกายมังกรฟ้าของเราแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และตอนนี้ก็มีกลุ่มพันธมิตรนับพันกลุ่มสำหรับให้เจ้าเข้าร่วม เนื่องจากมีกลุ่มพันธมิตรมากมาย บางทีเจ้าอาจจะได้เข้าร่วมกับกลุ่มที่มีชื่อเสียง หรือหากโชคร้าย เจ้าก็อาจจะได้เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรที่มีแต่ชื่อเสียงด้านแย่ๆ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะให้มีการแข่งขันกันระหว่างพันธมิตร แต่ก็ได้ห้ามมิให้มีการทำร้ายและฆ่าผู้อื่น ถึงข้าจะพูดแบบนั้น แต่มันก็น่าเศร้าที่มีเหตุการณ์อาชญากรรมที่เกิดขึ้น และไม่มีใครรู้เกิดขึ้นอีกมากมาย พันธมิตรบางกลุ่มสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นั้น หากว่าเจ้ามีสมบัติมีค่า พวกเขาก็จะเล่นงานเจ้าเพื่อเอาของมีค่าพวกนั้นไป ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ แล้วพันธมิตรใดแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้อย่างนั้นหรือ พันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้ ที่ซึ่งเป็นศูนย์รวมสำหรับเหล่าอัจฉริยะ ก็คือกลุ่มพันธมิตรปีกอย่างไรล่ะ พันธมิตรแห่งปีกนี่คือใครกัน ศิษย์น้องฟังข้านะ พันธมิตรแห่งปีกคือตำนานของนิกายมังกรฟ้าเรา พันธมิตรแห่งปีกนั้นแทบจะไม่เปิดรับสมาชิกใหม่เลย ทว่าเมื่อใดที่พวกเขาเปิดรับสมาชิก คนที่ถูกคัดเลือกให้เข้ากลุ่มนั้นล้วนไม่ต่างอะไรกับมังกรในร่างมนุษย์ ถ้าท่านพูดเช่นนั้น ย่อมหมายความว่าพันธมิตรแห่งปีกแข็งแกร่งยิ่งนัก แล้วสมาชิกกลุ่มนี้มีสัญลักษณ์พิเศษอะไรหรือเปล่า ข้าแทบไม่ค่อยเห็นสมาชิกกลุ่มนี้สักเท่าไหร่ แต่บนหน้าอกของพวกเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นเข็มกลัดตาปีกคู่ประดับอยู่ แต่ข้าจะขอชี้แนะเจ้าสักคำ อย่าคิดจะเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกเป็นอันขาด เพราะระดับของพวกเราคงไม่มีแม้กระทั่งโอกาสที่จะได้เข้าร่วม รวมถึงพันธมิตรโลกาและพันธมิตรกระบี่ก็ไม่ได้เข้าร่วมง่ายๆเหมือนกันนั่นแหละ แล้วเมื่อครู่ท่านได้ทำให้คนจากพันธมิตรกระบี่โกรธ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล แล้วก็นะ ตอนนี้พวกเขาได้เปิดให้ลงทะเบียนการล่าสมุนไพรวิญญาณกันแล้ว หากเจ้าสนใจ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนซะล่ะ ศิษย์พี่ ข้าขอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือทั้งหมด